นะคะเป็นตัวแทนจากบริษัท Biodegradable ค่ะ ค่ะ ดิฉัน Rachawan Ruamsuk ค่ะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไบโอค่ะ สไลด์แรกค่ะ ค่ะ ตัวอย่างรูปนะคะจะเห็นได้ว่าในปีคศหนึ่งเก้าแปดห้าเนี่ยภูเขาน้ำแข็งนะคะยังเต็มปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะคะ แต่มาในปีคศสองพันสองเนี่ยน้ำแข็งที่ภูเขาน้ำแข็งคะได้ละลายค่ะ เนื่องมาจากภาวะโลกร้อนค่ะ หรือว่า global warming นั่นเองค่ะ ค่ะ ภาวะโลกร้อนนะคะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ค่ะ โดยกิจกรรมที่มนุษย์ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ก็คือการเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจก ได้แก่การเผาไหม้เชื้อเพลิงค่ะ ค่ะ และก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญนะคะ ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เป็นก๊าซที่สำคัญที่สุดทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ ซึ่งก๊าซนี้นะคะเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม และการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ค่ะ แต่เราสามารถลดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ โดยการที่เรานะคะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอชานอ้อยค่ะ ผลิตภัณฑ์ไบโอชานอ้อยนะคะ เป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ ซึ่งนำวัสดุเหลือใช้จากชานอ้อยในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาลนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นผู้ผลิตน้ำตาลอันดับที่สามของโลกเลยค่ะ ค่ะ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการใส่อาหารนะคะ แทนการใช้กล่องโฟมค่ะ ซึ่งจะไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีปัญหาค่ะ ค่ะ ไบโอชานอ้อยนะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ปล่อยของเสียตั้งแต่การเริ่มกระบวนการผลิตค่ะ และก็มีรูปแบบของผลิตภัณฑ์มากกว่า เจ็ดสิบ ชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจาน ชาม ถาด แก้วน้ำ หรือว่ากล่องพร้อมฝาปิดค่ะ บรรจุภัณฑ์ไบโอชานอ้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อนำมาเทียบกับบรรจุภัณฑ์ชนิดอื่นเนี่ย จะมีสีที่หม่นไม่ขาวค่ะ เนื่องจากในขั้นตอนการผลิตนะคะ จะไม่ใช้สารคลอรีนในการฟอกสีค่ะ ค่ะ ถึงสีนะคะจะไม่ขาวสะอาดแต่รับรองได้ว่าสะอาดและปลอดปลอดสารปนเปื้อนปนเปื้อนค่ะ เนื่องจากทุกขั้นตอนนะคะจะผ่านอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสค่ะ และสามารถทนความร้อนนะคะ แล้วก็ทนความเย็นด้วยค่ะ ตั้งแต่ลบสี่สิบองศาเซลเซียสจนถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูขั้นตอนการผลิตไบโอชานอ้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับอ่าผมสัตพัฒน์รัตโนไทยนะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับอ่าขั้นตอนการผลิตของโฟมไบโอชานอ้อยครับ ครับสำหรับขั้นตอนการผลิตนะครับ มีทั้งหมด สิบถึงสิบเอ็ด ขั้นตอนด้วยกันนะครับ โดยแต่ละขั้นตอนนะครับก็เป็นขั้นตอนการผลิตที่เรียบง่ายนะครับอ่าเป็นมิตรกับธรรมชาติ โดยการเราจะเลือกเอาเนื้อเยื่อกระดาษนะครับที่ไม่ผ่านการใช้อ่าฟอกฟอกสีด้วยการคลอรีน เหมือนกับการผลิตกระดาษอื่นๆ จึงมั่นใจได้ว่ากระดาษของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ปลอดจากสารพิษแน่นอนครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับตรวจสอบการผลิตนะครับ เราจะต้องตรวจสอบว่าเยื่อกระดาษของเราเนี่ยสามารถ มีคุณภาพแค่ไหน สะอาดไหมถ้าไม่สะอาดเราก็จะคัดออกคัดแต่ เยื่อกระดาษที่สะอาดไว้นะครับ หลังจากนั้นคือกระบวนการที่สองและกระบวนการที่สามก็คือการผสมเยื่อและการตีเยื่อ เราจะนำเอาเยื่อกระดาษเนี่ยมาตีให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำเยื่อกระดาษมาผสมกับแป้งแล้วก็ผสมกับน้ำนำมาต้มและตีคนให้เข้ากันโดยใช้เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเมื่อได้เยื่อกระดาษที่ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยขอสไลด์ต่อไปเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่สี่นะครับคือการกรองเยื่อเมื่อได้กระดาษที่เรา ตีแล้วคนกับแป้งกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็จะมากรองเอาสิ่งสกปรกออกอีกทีเพื่อความสะอาดที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ กระบวนการที่ห้าและกระบวนการที่หกกระบวนการที่ห้าคือการขึ้นรูปหลังจากที่เราได้ แป้งที่ เป็นน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะมาขึ้นรูปกับแม่พิมพ์ซึ่งการขึ้นรูปนั้นเราสามารถขึ้นได้สองลักษณะนั่นคือการขึ้นรูปแบบเปียกและขึ้นรูปแบบแห้งครับโดย อ๋อโอเคครับโดยเราจะสามารถใช้ เตาอบนะครับในการขึ้นรูป ใช้ความร้อนถึงหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสเลยครับสไลด์ต่อไปครับ ครับมาสู่กระบวนการที่เจ็ดนะครับการตกแต่งชิ้นงานนะครับหลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอา กระดาษ โฟมที่เราได้รูปเป็นภาชนะแล้วมาตกแต่งตัดขอบออกให้สวยงามเมื่อได้ โฟมที่เรารู้สึกพอใจแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการที่แปดคือการตรวจโลหะหนักครับการตรวจโลหะหนักเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราทุกชนิดเนี่ยเราจะต้องผ่านการตรวจสอบจากสายตาของพนักงานก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การตรวจสอบโลหะหนักนั่นก็คือการใช้เครื่องตรวจสอบนั่นเองครับ แล้วต้องมั่นใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์เราสามารถใช้กับไมโครเวฟได้หรือว่า ทนต่อความร้อนกับน้ำมันเดือดๆได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ สามขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนที่เก้าการฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตครับหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราจะนำมาฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตเพื่อความสะอาดและปลอดภัย ขั้นตอนที่สิบก็คือการตรวจสอบคุณภาพเราจะต้องเอาไบโอโฟมของเราเนี่ยมาตรวจสอบคุณภาพว่าสามารถบรรจุ ภาชนะได้ไม่รั่วซึม หรือว่ามีคุณภาพพอหรือเปล่าที่จะ จ่ายออกสู่ท้องตลาดครับ สุดท้ายก็คือการบรรจุหีบห่อครับ ก็คือ บรรจุหีบห่อเพื่อที่จะเอาเข้าสู่ท้องตลาดนั่นเองครับ ทุกขั้นตอนที่พูดมาข้างต้นนะครับเราจะ จะมีการเศษเหลือๆที่ได้จากการตัดแต่ง ขั้นตอนการตกแต่งนะครับ เราสามารถเอามา reuse หรือว่า recycle ใหม่ได้มาใช้ ย้อนตั้งแต่ไปขั้นตอนแรกครับที่สามารถเอามาทำเยื่อกระดาษนะครับ แล้วก็น้ำที่เราใช้ทุกขั้นตอนเราสามารถเอามาบำบัด แล้วก็เอามา รดน้ำต้นไม้ได้นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่นานาชาติให้การยอมรับเราเป็นอย่างดีครับ ต่อไปมาถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราบ้างครับ
ครับผมทัตรีรัตนพันธ์นะครับวันนี้จะมาพูดถึงจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ไบโอชานอ้อยนะครับ จุดเด่นแรกเลยนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ไบโอชานอ้อยของเราเนี่ย เป็นบรรจุภัณฑ์อาหารที่ทำจากเยื่อกระดาษชานอ้อยนะครับที่สามารถย่อยสลายได้และไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมครับ และจุดเด่นต่อไปนะครับสามารถย่อยสลายได้ภายใน สี่สิบห้า วันนะครับต่างจากโฟมที่ต้องย่อยสลายโดยการนำไปเผาไหม้นะครับและเราสามารถย่อยสลายผลิตภัณฑ์ไบโอเนี่ยได้โดยการนำไปกลบดินนะครับและสามารถนำไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้เจริญงอกงามอีกด้วยครับ ครับและข้อต่อไปปลอดภัยกับสารพิษปนเปื้อนนะครับจากสารไซลีนมอนโนเมอร์สารไดออกซินและสารไวนิลคลอไรด์มอนโนเมอร์ที่พบในพลาสติกและโฟมนะครับ และข้อต่อไปใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับข้อดีของการใช้ครั้งเดียวและทิ้งเนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องนำไปล้างน้ำเราก็คือเราจะประหยัดแรงงานประหยัดน้ำและประหยัดน้ำยาล้างจานอีกด้วยครับ ครับและเราสามารถใช้ได้กับตู้อบและเตาไมโครเวฟนะครับเป็นความสะดวกสบายที่ เราสามารถนำไปอุ่นอุ่นข้าวกินได้เหมือนกับจานชามครับ ครับและเราสามารถใช้ได้กับอาหารทั้งร้อนและเย็นสามารถนำไป ใส่ตู้เย็นก็ได้อีกด้วยครับ ครับและการผลิตเนี่ยใช้เส้นใยจากไม้ล้มลุกนะครับก็คือไม้ล้มลุกเนี่ยในศัพท์ทางป่าไม้เนี่ยไม่นับว่าเป็นต้นไม้นะครับเราจึง ไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าครับ ครับและ ใช้เยื่อกระดาษ อี ซี เอฟ นะครับปลอดสารคลอรีนก็คือ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยและสะอาดครับ ครับนี้เราก็มาดูถึงการนำมาใช้ใหม่นะครับของผลิตภัณฑ์ของเรา ครับผลิตวิธีแรกเลยเนี่ยครับนำชานอ้อยมาเป็นวัตถุดิบนะครับ ในการทำเยื่อกระดาษเพื่อนำมาคั้นน้ำอ้อยก็คือนำไปเข้าโรงงานและจะเหลือเยื่อชานอ้อยนำไปเข้าโรงงานและนำมาขึ้นรูปครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเมื่อเราใช้ ถาดไบโอแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ให้เจริญงอกงามอีกด้วย และต้นไม้เนี่ยก็จะให้ ซี โอ ทู และน้ำให้กับสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ อ่าครับ เราก็มาดูความแตกต่างของโฟมบรรจุภัณฑ์กับไบโอชาน โฟมไบโอชานอ้อยและโฟมทั่วไปครับ
สวัสดีครับ พรเทพปรีดาชัยโรจน์กุลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความแตกต่างของไบโอชานอ้อยกับโฟมธรรมดานะครับ นั่นก็คือไบโอชานอ้อยนะครับ สามารถนำกลับไปใช้ได้หมดทุกส่วนนะครับ ในการกระบวนการผลิตนะครับ แต่โฟมไม่สามารถนำกลับไปใช้ได้ทุกส่วนนะครับ เพราะว่าโฟมจะมีสารเคมีตกค้างนะครับ อย่างที่สองนะครับไบโอชานอ้อยของเราสามารถย่อยสลายนะครับนั่นก็คือการกลบดินนั่นก็คือภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ แต่โฟมไม่สามารถย่อยสลายได้นะครับ การย่อยสลายของโฟมนะครับ จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ แล้วยังก่อมลพิษนะครับ ทั้งการผลิตแล้วก็การทำลายนะครับ กล่องไบโอชานอ้อยของเรานะครับ สามารถทนความเย็นและทนความร้อนครับ ถึงลบสี่สิบองศา แล้วก็ทนความร้อนถึง สองร้อยยี่สิบ องศานะครับ สามารถนำไปแช่แข็งหรือว่าเป็นภาชนะที่ ใช้ในการอบหรือว่าเข้าไมโครเวฟได้นะครับ ไบโอชานอ้อยของเรานะครับ ใช้วัตถุดิบคือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาได้ในประเทศของเรา แต่การผลิตโฟมนะครับ นั่นก็คือการต้องนำปิโตรเคมีนะครับ เข้ามาผลิตโฟมนะครับ ต่อไปนะครับ สถานที่วางจำหน่ายของไบโอชานอ้อยของเรานะครับ จะมีวางจำหน่ายที่แมคโครนะครับ เทสโก้ โลตัส บิ๊กซี ท็อปซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ เดอะมอลล์ โรบินสัน แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ส่วนรางวัลและความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้มานั่นก็คือรางวัล สิบ สุดยอดนะครับ ธุรกิจนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อันดับสองนะครับ นั่นก็คือเราได้รับเลือกเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารนะครับ ของกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ และเรายังได้เกียรติบัตรโครงการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมบรรลุผลร่วมดีเด่นนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วยังได้เกียรติบัตรสนับสนุนการจัดการเทศกาลแห่งความอร่อย สี่สิบเก้า ปีเชลชวนชิมนะครับ วันนี้นะครับบริษัทของเรามาแนะนำเกี่ยวกับไบโอชานอ้อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ผู้ฟังทุกคนช่วยกันรณรงค์ให้รักโลกร้อนนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์นี้ยังมีราคาถูกอีกด้วยครับ สำหรับวันนี้บริษัทของเราขอบคุณครับ